ตอนนี้ก็ นะคะ นางรำทั้งหมดกี่คนคะเนี่ยย่าชี้นางรำทั้งหมดกี่คนคะ50นางรำ50กว่าชีวิตนะคะ ก็ รำพร้อมกันเลยนะคะ ก็เริ่มจะแถวแล้วนะคะ ตอนนี้
ใส่รองเท้าเลยแล้วเนาะคำทอดไปก่อนละ
ถอดก็ได้เนี่ยคุณแม่ ถอดก็ได้ถอดดีกว่าหนูว่าถอดดีกว่า แม่ ว้าวนะคะ ก็ เยอะเลยทีเดียวค่ะ มาทั้ง น่าจะมาทั้งกกอกเนาะ เอา แถวอะลำที่ได้10คนบ่
ตั้งแถว5แถวแถวละ10
มันก็สีน้ำเงินนี่มันสีกลมนี่มันงาม นะ แม่สีกลมนี่มันงามไหม
อืม
สีกลมนี่มันงาม จริง มันจะจ่ายตังค์ให้วันนี้เลยนะ
อืม อ้าว แล้วก็ <coughs>
กล้องเราไว้ตรงนี้มั้ย
เดี๋ยวจะไปหาตั้ง
ไปเก็บไปเก็บไปกำลังพอเราวันไหนอ่ะ
อ๋อมันเป็นเสา
ตกลงกี่แถว
นี่แหละไป ห่างกัน2 กิโลเมตรนะครับผม เป็นระยะห่าง2 กิโลเมตรครับ
โอ้เยอะจริง
เว้นระยะห่าง2 กิโลเมตรนะครับ
โอ้โห
เห็น อันมีเนาะ มันอยู่ตรงนู้น แม่ตรงนี้อ่ะ เห็น อ่ะเห็น เห็นค่ะเห็น
มีชื่อผมไหมพ่อ
มุกดาบังกล้องพี่หรือเปล่า
ไม่บังค่ะบังก็ได้
มีชื่อผมไหม เออ
เอาจดชื่อเหรอ
เพิ่นว่าไม่มีจะไปลำยังไงไม่มีชื่อกัน เนาะ
ทำยังไง
หลุดโผครับหลุดโผ
เองตั้งเข้ามา
พ่อมีชื่อพ่อก็ไปลำครับ
เอาไปไง
ผมมีซื้อ ไปแม่ ใครมีชื่อก็ไปลำให้น้องๆเขาได้
จิมหลุดได้ไง จิมหลุดได้ไง ไม่เคยพลาดนะลุงจิม เริ่มแล้วนะครับ
ย่าว่างเหรอตรงนั้นน่ะ
ยอดเท่าไหร่
เยอะจังเลย โอ้โจ้ก็มีเหรอโจ้ ภาพประวัติศาสตร์นะชุดขาวชื่อผมหายอ่ะแม่ สุดทึ่ง
เอาแล้วเอาแล้ว ไม่ประวัติศาสตร์จริงครั้งแรกนะครั้งแรกของที่นี่นะ จำปาดงนะ
จำปาดงนะครับ ครั้งแรก
ขนลุกขนลุก
ขนลุก ขนลุก เอาเราจะโสกันถึง8 นาที
เอารอเพลงก่อนนะ
แล้ว
โอ้ไม่เห็นนะเมื่อกี้เนี่ย นี่นะครับโอ้แอดมินก็มานะครับผม
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อวายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดคนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮานอละเมนทินนี่กกตูมดงหลวงนั่นทานมุกดาหารนอละเมนเมืองนี้
ทาน
มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อรำเด้อ
เจ็บขา อันไหนคะ
ตุ๊กตา